สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมผมก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในศึกของชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับสาวน้อยมดคันไฟของเราพังงาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทุบนะทางฝั่งของคาซักไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามดล้มยักษ์นะฮะ ชนะไป สามต่อสอง เซตนะครับทะลุไปในรอบที่สองในฐานะของการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับพอเข้ามาในรอบสองครับเจอกับทางอุซเบกิสถานก็ต้องบอกว่าทีมจากเอเชียกลางมีผวาแหละครับเพราะว่าสาวไทยของเราทุบไม่ยั้งนะฮะวัยสิบหกปีทุบโหดอีกแล้วนะครับก็สามารถเอาชนะขาดเลย สามต่อศูนย์ เซตนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รอดวลกับจีนเจ้าภาพนะครับรวมถึงวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารจากสื่อโลกนะครับมาบอกกล่าวกันนะโอ้โห เอฟ ไอ พี บี และสื่อทั่วโลกออกมายกย่องนะครับว่าไทยนั้นเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดของโลกนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของสาวน้อยวัยสิบหกปีกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สาวไทยของเราครับอยู่ในชุดสีขาวนะครับทางฝั่งของอุซเบกิสถานครับอยู่ในชุดสีแดงนะไทยของเราเสิร์ฟครับจังหวะนี้อูโค้งหลังมาสวยครับอุซเบเรารับได้ครับลิเบโรยกสูงๆหัวเสาฟาดเปรี้ยง หนักหน่วงนะครับแอบยังไม่ตายนะครับเขาฟาดกลับมาคืนเข้ามือลิเบโรแล้วตั้งสวยๆหัวเสาเปลี่ยนข้างบ้างวันนี้โอ้โห ถือว่าชุดนี้นะครับเข้าทำกันได้หลากหลายนะฮะสำหรับเยาวชนวัยสิบหกของเรานะเด็กบางคนเพิ่งแค่สิบสี่ สิบห้าเองนะที่ผู้ชมนะจังหวะนี้รับได้ครับดูครับเล่นเร็วโค้งหลังมาเปรี้ยงหุยมีสะดุ้งครับ อุซเบย์ครับต้องแก้ครับแก้มาแบบนี้อ้าวเกือบดีอุ้ยเรางัดขึ้นมาได้ท่านผู้ชมครับอ่ะอุซเบย์ตั้งหลักเสร็จแล้วแล้วฟาดอย่างนี้ขึ้นบล็อกนะครับเรายังดักไว้ได้ครับตั้งอีกหนึ่งรอบหัวเสาฟาดเปรี้ยงอุ้ยเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมถือว่านะตบจี้เข้าไปนะครับตรงแผงรับตรงนั้นแม่นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับมดคันไฟไซส์เล็กฮะกำลังพังงาดอยู่ตอนนี้นะสื่อจีนพูดถึงกันหลายฉบับแล้วนะครับอาจังหวะนี้ครับอุ้ยเคาะมาอย่างนี้ออกหลังไปครับเป็นแต้มของไทยของเราท่านผู้ชมหลายคนแซวนะครับวิ่งวนเหมือนเวียดนามทำไมว่าอย่างนั้น <laughs> เออมันก็จะมีข้อดีมันอยู่นั่นแหละนะฮะ ถ้างั้นโค้ชคงไม่ให้วิ่งนะครับเอ้านะครับยกมาหัวเสาจังหวะนี้ฟาดเลยครับติดบล็อกออกข้างไปดูครับ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะครับนี่อายุเพียงแค่สิบหกแต่เพียงเท่านั้นแต่วิธีการเล่นนี่แกะรุ่นพี่มาเลยนะครับหูตีฉีกจังหวะนี้ขนานเส้นนะครับลงนู่นนะครับสามเหลี่ยมโอ้โหแม่ไม่ธรรมดาครับดูครับนำห่างไปสิบต่อสามแต้มโอ้โห สามต่อศูนย์เซตขาดจุดพุดเลยพี่น้องบาทนี่ เออเอาอุซเบย์ครับตบติดบล็อกเรารับไว้ได้ครับดูครับจังหวะเล่น จังหวะนี้ครับ ฝังเลยฮะอูอุซเบย์ได้แค่ยืนมองท่านผู้ชมครับยี่สิบต่อสี่โอ้โห โอ้อะไรจะขาดขนาดนั้นนะครับรู้นี่คือวอลเลย์บอลในระดับเอเชียนะท่านผู้ชมไม่ใช่ วอลเลย์บอลในระดับอาเซียนนะขาดเกินนะโอ้โหดูครับจังหวะนี้ลงสามเหลี่ยมอีกแล้วครับตบฉีกดีเหลือเกินครับสาวน้อยวัยสิบหกของเรานี่ครับโอ้โหมีลูกครึ่งด้วยนะนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็ถือว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยของเรานี่ก็พยายามสรรหาอยู่นะครับเสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ครับ ดูครับหนักหน่วง แม่กล้องจะต้องแพนขึ้นไปหน่อยครับดูแต้มครับโอ้โหเซตแรกยี่สิบห้าต่อสี่เซตที่สองนี่สิบห้าต่อสี่ไปแล้วอะไรจะขาดขนาดนั้นล่ะฮะท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราเปลี่ยนตัวลงมาบ้างแล้วนะครับเอ้ยนี่แหละครับดูแกะพี่ๆมาเลยครับข้างสนามก็ถือว่าเป็นสีสันเอกลักษณ์ของวอลเลย์บอลไทยไปแล้วนะครับที่สาวๆเองออกมาวอร์มนะโดยใช้การเต้นนะครับเข้าจังหวะดนตรี <laughs> แม่สุดจริงๆท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราครับถล่มอุซเบกิสถานไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับเซตแรกยี่สิบห้าต่อสี่ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อเจ็ดครับแล้วก็เซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อเจ็ดครับขาดจุดพุดอีหลี <laughs> นะครับนี่คือนัดแรกในรอบที่สองนะครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับของเยาวชนหญิงไทยนะครับชนะไปสามนัดรวดแล้วนะท่านผู้ชมอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆกันต่อนะครับเพราะว่านัดถัดไปเจอกับเจ้าภาพอย่างจีนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราจะเล่นกันในวันที่หกกรกฎาคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูสื่อระดับโลกกันหน่อยนะครับตอนนี้เองทั่วโลกยังทึ่งกันอยู่เลยนะฮะในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยต้องบอกว่าการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยของเรานี่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทำไมผมถึงพูดคำนี้เพราะว่าสื่อทั่วโลกเขายอมรับนะครับรวมถึงนักกีฬาในแต่ละชาติต่างก็โพสต์นะครับล้น ไอ จี กันทั้งนั้นเลยนะฮะว่าโอ้โหอบอุ่นมากในการมาประเทศไทยในครั้งนี้นะฮะจะไม่ให้สื่อใหญ่พูดถึงได้อย่างไรเพราะว่านักตบสาวระดับโลกหลายคนนี่คลั่งรักประเทศไทยเอามากๆนะครับเราจะไม่พูดไม่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยสื่อของ VNL นะครับได้ออกมาพูดถึงโมเมนต์ที่สำคัญในสัปดาห์ที่สามซึ่งเนื้อหานี่นะครับออกมาพูดถึงไม่ว่าจะเป็นผลงานของนักตบสาวระดับโลกนะครับที่มาที่ประเทศไทยแล้วรู้สึกรักมากๆนะครับรวมถึงบรรยากาศการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยที่ทางฝั่งของ เอฟ ไอ บี บี นะครับยืนยันว่านี่คือเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาสำหรับวงการวอลเลย์บอลซึ่งปฏิเสธไม่ได้ท่านผู้ชมครับดูครับภาพมันฟ้องท่านผู้ชมความคลั่งไคล้ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและต่างประเทศที่มาเที่ยวแล้วก็เข้ามารับชมในสนามกันด้วยนะครับดูครับโอ้โหนี่ มันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ไม่แปลกเลยครับที่ทั่วโลกเขาจะชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าประเทศไทยนั้นจัดการได้ดีเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของระเบียบวินัยและมารยาทในการเชียร์ซึ่ง เอฟ ไอ บี บี นะครับยกให้เป็น The Best นะครับและก็ตัวอย่างที่สำคัญมากๆซึ่งประเทศไทยของเราก็ทำออกมากันได้อย่างดีนะครับกับบรรยากาศระดับโลกจริงๆซึ่งสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยมากๆนะครับให้กับทาง เอฟ ไอ บี บี นั้นก็ได้ปลื้มไปตามๆกันท่านผู้ชมครับเพราะว่าสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยถือว่าได้รับความไว้วางใจนะครับในการจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆระดับโลกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งฟุตซอลและก็วอลเลย์บอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในศึกของเวิลด์กลางปีรวมไปถึงนะครับนัดชิงชนะเลิศนะครับในศึกของเนชั่นลีกก็เคยจัดมาแล้วนะครับแต่ปีนี้ออกมาได้ดีกว่าทุกปีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงสีเสียงนะครับที่สวยงามจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้ผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับรวมถึงการเผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทยของเราด้วยนะครับที่มีแฟนวอลเลย์บอลน่ารักแบบนี้ต่างก็แหมท่านผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้นะไม่ใช่เพียงแค่ กิจกรรมที่นะครับเราจะได้ดูผ่านทางจอทีวีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่านะครับมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจนะครับเพราะว่านักวอลเลย์บอลหลายท่านนะครับที่เป็นนักวอลเลย์บอลสาวระดับโลกเนี่ยนะครับว่างๆเธอก็ไปเดินเที่ยวกันนะ ถือว่าเป็นการโปรโมทประเทศไทยไปในตัวรวมถึงนะครับของฝากนะที่เป็นเอกลักษณ์ขนมไทยเสื้อผ้าไทยนะครับที่โอ้โหติดกันงอมแงมผมบอกไว้เลยว่าโอ้โหนี่แหละครับตามภาพนี้เลย <laughs> นักวอลเลย์บอลสาวระดับโลกครับโดนขาไก่เขาให้แล้วนะครับนี่แหละครับขนมขาไก่โลตัสนะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหนี่แหละครับกินไปด้วยเต้นไปด้วยกินไม่หยุดปากเลยอีกหนึ่งท่านนี่ได้รับของขวัญไม่หวาดไม่ไหวนะครับบาดาดินครับนางฟ้าจากตุรกีจนแฟนวอลเลย์บอลไทยนี่ซื้อกระเป๋าให้เนี่ยฮะ <laughs> เออเอาของฝากกับทางฝั่งของตุรกีด้วยรวมถึงสาวสวยนะครับนี่ครับอย่างกุนเนสนะเธอก็ปลื้มเอามากๆนะครับแล้วก็ได้โพสต์ ไอ จี เป็นภาษาไทยรวมถึงช็อตนี้นะครับเล่นเอาใจละลายดูครับโอ้โห ดูแล้วมันหิวใจมากๆนะครับท่านผู้ชมนี่คือนักตบสาวระดับโลกนะครับจุ๊บแก้มสาวน้อยจากประเทศไทย <laughs> เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะผู้ชมครับรวมถึงสาวๆจากบราซิลอย่างคนนี้เลยครับกาบี้นะฮะใครจะไปเชื่อแหละครับว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยให้ลอตเตอรี่ไปหนึ่งใบโอ้โหไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วหรือกลับมาขึ้นเงินที่ประเทศไทยด้วยนะครับขนาดนักวอลเลย์บอลด้วยกันยังไม่เชื่อสายตานะครับดูครับรีวิวเพื่อนซะงั้นที่ได้ของฝากจากแฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับ รีวิวเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูฮะของเต็มไม้เต็มมือนู่นแหละฮะโอ้โหไม่มีที่จะนั่งนี่แหละครับมีแต่แบรนด์ไทยตีตลาดโลกไปแล้วนะครับกาบี้ถึงโรงแรมนะครับอดใจไม่ไหวดูครับของที่แฟนวอลเลย์บอลไทยเอามาให้ฮะ โอ้เหลือจะเชื่อจริงนะครับว่านี่คือ แม่ของไทยนะครับที่เป็นของไทยจริงๆนะเออแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็มาทั่วประเทศนะเนาะเอาของดีแต่ละจังหวัดนี่นะครับมาฝากนะวอลเลย์บอลระดับโลกนะครับที่ตัวเองชื่นชอบนะครับโอ้ดูครับของเต็มไม้เต็มมือจริงๆนะครับมีแต่ของกินนะฮะโอ้ก็ต้องบอกว่าแม่เป็นการโปรโมทนะ ไปในตัวเลยล่ะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับอาหารการกินของประเทศไทยมาประเทศไทยไม่อดตายครับ <laughs> โอ้ได้เยอะกันขนาดนี้รวมถึงนี่นะฮะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้วนะครับกางเกงช้างนั่นเองนะกาบี้ชอบมากแล้วก็เออก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเธอชอบกางเกงช้างมากๆนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของไทยอย่างแท้จริงด้วยนะครับเอออันนี้ต้องสนับสนุนกันนะครับนี่แหละครับนะผลประโยชน์ของการที่เรานั้นเป็นเจ้าภาพแล้วก็มันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากๆที่ทำให้ทั่วโลกนะครับอยากจะมาประเทศไทยเชื่อนะครับหลายคนแล้วนะครับกลับมาแล้วนะฮะไม่อยากจะกลับบ้านเลยแหละ <laughs> แม่นะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังมีของกินฝรั่งทึ่งเลยนะฮะสำหรับประเทศไทยนี่ดูครับนะทั่วโลกทึ่งกันไปสำหรับการเป็นเจ้าภาพที่น่ารักเอามากๆและไม่มีประเทศไหนที่จะสามารถทำได้เหมือนประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในความปลอดภัยการเชียร์อย่างเป็นระเบียบและมีมารยาทนะครับการจัดการแข่งขันที่มีความทันสมัยและนะครับแฟนวอลเลย์บอลรักกันทั่วโลกขนาดนี้ไม่แปลกที่ เอฟ ไอ พี บี นั้นจะยกย่องไทยนะครับเป็นฐานตลาดใหญ่ของโลกนะครับในชนิดกีฬาวอลเลย์บอลและให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นหนึ่งในสิบสองทีมหลักนะครับของโลกนะครับที่เล่นในศึกของ วี เอ็น แอล ซึ่งแม่ก็ต้องจับตากันต่อนะในสัญญาของ Nation League จะหมดปีหน้านะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ที่แน่คือนะครับไทยของเรายังคงเป็นตัวหลักระดับโลกนะครับท่านผู้ชมต้องย้ำไว้ตรงนี้นะครับ